แน่นอนว่าตอนนี้เรามาถึงค่าย3แล้วเราต้อง ปีนขึ้นไปถึงค่าย4แต่ภารกิจนี้บอกได้เลยว่าใหญ่หลวงนักเพราะว่าตอนนี้เลือดเหลือแค่10นั่นหมายความว่าตกไปทีเดียวก็สีมองเทงแน่นอน ทำยังไงดี ต้องค่อยๆจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิแค่5องศาเท่านั้นเอง เพราะว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลย ต้องไปกันแบบตามมีตามเกิดแบบนี้นะครับ อ่ะลุยไป โอ้โหระวัง หลังจากภารกิจที่แล้วนะครับจากค่าย2มาค่าย3นี่ถือว่าเป็น ภารกิจที่โหดมาก เป็นอะไรที่โหดสุดๆนะครับเพราะว่า เราเสียท่าตรงนั้นด้วยนะครับทีหนึ่ง คุณกำลังอยู่กับ Awake ครับและนี่คือ การปีนเขาเอเวอเรสต์ เราจะเจออะไรดีๆในนี้บ้างไหม ดูทรงคงไม่มีเลย มีแต่งานยากล้วนๆโอ้โห งานยากล้วนๆจริงๆงานแบบเสียวสันหลังล้วนๆ ตอนนี้นะครับเราต้อง ค่อยๆมานะค่อยๆมา ค่อยๆเดินนะครับ ปกติเนี่ยเวลาถึงค่ายเนี่ยมันจะมีให้เติมเลือดให้นั่งเติมเลือดนะครับ แต่รอบนี้ไม่มี เพราะฉะนั้น ตามมีตามเกิดครับตอนนี้ เราตกลงมาตรงนี้นี่คืออะไรเนี่ย ตรงนี้ไม่รู้จริงๆนะครับตอนนี้ น่าจะต้องไปตรงไหนแล้ว ตอนนี้ก็เดาไม่ถูกนะครับมืดไปหมดเลย เราตกลงมาตรงนี้หรือว่าจริงๆเราต้องไปตรงนู้นหรือเปล่า อ๋อโอเคต้องปีนตรงนี้ขึ้นไปอีกทีนะฮะ โอ้โห ไม่ง่ายบอกได้เลยว่า รอบนี้ไม่ง่าย เลือดยังอยู่ที่10นะครับ โอ้ สภาพทางสุดยอดไปเลย สภาพทางนี้ดุดันไม่เกรงใจใคร ต้องค่อยๆไปนะครับตอนนี้พลาดไม่ได้แล้วนะ พลาดนี่คือตกนี่คือตายแน่ๆนะครับ ไปลุย ไปไหนต่อเนี่ย ทางนู้นหรือเปล่า อ่ะตรงนู้นนี่ น่าจะตรงนู้นนะครับ โอเค น่าจะต้องขึ้นบน รักษาตัวรอดให้ได้ตอนนี้ โอ้โห ไม่ง่าย โอ้เดี๋ยวนะทางนั้นไปทางไหนแล้วทางนี้ไปทางไหน ทางนี้ไปข้างบน โอ้โห เสี่ยงดวงว่าทางนี้แล้วกันนะ ไปแบบที่สูงก็แล้วกันโอ้โหตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้โหตกไปก็ ชีช้ำก็หล่ำปี ไปเรื่อยก่อนตอนนี้ อย่าตกแล้วกัน โอ้โห น่ากลัวน่ากลัว ต้องไปนู้นอีก โอ้อะไรเนี่ย ไม่ง่ายโอ้โหสะพานสะพานสะพานใจเย็นสะพานใจเย็นดีมาก ค่อยเป็นค่อยไป สะพานใจเย็นค่อยเป็นค่อยไป โอเค จากแคมป์3ไปแคมป์4มา ลุยกันแบบนี้แหละครับทุกคน โอ้โหอากาศหนาวเย็น ส่งผลให้หลายๆอย่างอันตรายนะครับ ต้องกะจังหวะดีๆนะเนี่ยโอ้โห ตอนนี้เนี่ยระดับความหิวน้ำก็จะลดลงเร็วนะครับ ตอนนี้ เห็นแสงอาทิตย์ อยู่ตรงนั้น <laughs> อะไรวะเนี่ย ข้างบนตรงนู้น น่าจะตรงนี้นะครับทุกคน อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลือดก็ไม่ขึ้นอยู่ดี อะไรเนี่ย ครับต้องปีนแล้วครับ ต้องดู step ตัวเองด้วยนะ อันนี้ต้องคอยดู step ตัวเองโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ง่าย จะไปแคมป์4นี้ไม่ง่าย ใครเล่นผ่านแล้วบ้าง ขิงกันหน่อยนะครับ คุณกำลังอยู่กับ Awake แน่นอนนะฮะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยโอ้โห เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการเล่น Roblox กันต่อไปหาเกมมันมาเล่นนะครับ ไม่ใช่มีแค่ Roblox หรอกจริงๆมีอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็ใครอยากให้เล่นอะไรก็แนะนำกันมา โอ้ ขาวโพลนแล้วตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้ เราค่อยปีนไป โอ้ไปไงเนี่ย ไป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 เอา ขึ้นได้ไหมโอ้ ตอนนี้บอกตรงว่าเหนื่อยน่าดู เป็นนักปีนเขาที่เหนื่อยน่าดู ขึ้นโอเค นั่นไงทางนู้น น่าจะเป็นทางนั้นครับทุกคน โอ้โห น้ำลดลงไปเหลือ48ไม่ง่าย เขียนอะไรเนี่ยเยอะแยะ โอ้โห เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันจะมีสะพานระเบิดด้วยเหรอ โอ้โหอะไรมันจะทุลักทุเลขนาดนั้น ตรงนี้เข้าได้ไหมโอเคเข้าได้ เข้าได้แล้วไงตรงนี้มีอะไร โห หุ้ย เอ้า เจอใครเนี่ย ไม่รู้จะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าอะไรเนี่ย ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่อีกเอ้า ไปไหนแล้วนี่ ไปไม่ได้แฮะ ตรงนู้นเหรอ ตรงนู้นเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมฉากมันอย่างนั้นล่ะ โอเค มองยากมากหินมันเป็นชะแง่งนะครับทุกคน โอ้พี่เขาไปนู่นละ รอด้วยคน น้ำเหลือ40ต้องการทุกอย่าง ตอนนี้ โอ้โห ไปเรื่อยนะครับตอนนี้ ไปโอ้โห สภาพตอนนี้13องศานะครับสภาพแวดล้อม ไปแล้วตอนนี้ปึ๊บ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  โอ้ เป็นชีวิตจริงนี่ยอมไปแล้วนะครับ มันสูงจัดอะไรขนาดนี้ โอ้สูงจริง ไปไงต่อเนี่ย ชะแง่งหินตรงโอ้โหเกือบไปเกือบไป ไปแล้วตอนนี้ อะไรก็ไม่รู้ ไปก่อนดีกว่า ทางยากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับตอนนี้ โอ้ใครเล่นเกมนี้จบบ้างเนี่ย แบบนี้ใครเล่นผ่านบ้างไหมเนี่ย จะมีคนเล่นผ่านบ้างไหม ลอดรูนี้ไป มีหลายรูนะครับนั่น ดูเป็นอุโมงค์อุโมงค์น้ำแข็ง โหสูงมากตอนนี้ปีนขึ้นไป น่าถึงครึ่งทางนะครับ แต่น้ำเราจะหมดก่อนหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง สภาพ หวังว่าค่ายสี่คงจะมีให้เติมเลือดนะครับทุกคน ถ้าถึงนะถ้าถึงนะ บอกก่อน ซึ่งอาจจะไม่ถึงก็ได้ อะไรเนี่ยออกซิเจน มีน้ำไหมมีน้ำไหม ฉันต้องการน้ำมากกว่า มีน้ำหรือเปล่า วิ่งไปก่อนนะครับตอนนี้มันยังไม่เตือนน้ำนะครับ อาการขาดน้ำจากการปีนเขา อุ้ยตรงนั้นอะไรเนี่ยแล้วเราจะไปไงเนี่ยโอ้ตรงนี้ ใช่ไหม ตอนนี้เดินหนืดขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้ มันที่เดียวกันหรือเปล่า มันขึ้นตรงนี้แน่ๆเลย เมื่อกี้ได้เป็นทางหลอกนะครับทุกคน ผมว่ามันต้องขึ้นตรงนี้ นี่ไงว่าแล้วเชียร์ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ มีแต่บันไดขาดๆ โหจะผ่านไหมเนี่ยเลือดก็เหลือแค่10สุดยอดไปเลย ถ้าผ่านนี่แบบกรี๊ดกราดนะ นี้ ตอนนี้ต้องการน้ำด่วนโอเคอยู่ตรงนี้กินน้ำก่อน อ๋อต้องกดนี่ โอเค เดี๋ยวก่อนเติมน้ำแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ สักครู่หนึ่งตอนนี้78 88แล้ว โอเค101เต็ม สุดยอดไปกันต่อนะ Attack and Shore โอเค ปีนไปครับคราวนี้โอ้โหปีนผาอีกแล้ว ปีนไป ปีนไปอันนี้ โอ้งานยากตลอด ของจริงไม่รู้ใครเคยไปติดปีนเอเวอเรสต์ไหมเนี่ยโอ้โหมันยากขนาดนี้จริงๆเนี่ย โอ้โหสุดยอด อันนี้คือหน้าผาชันเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ทางเดินแล้วนะอันนี้ห้อยตัวเลยนะ โรยตัวซูเปอร์แมนเลยเนี่ย เฮ้ อึ๊บ สุดยอด แต่ตอนนี้อุณหภูมิไม่เท่าไหร่นะครับ13อยู่ก็ถือว่าโอเค จริงๆถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆได้ก็น่า จะพอไหวนะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหอีกหลายด่านเลยทีเดียว ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ค่อยๆไปใจเย็นๆอันนี้leetonghere กลับมาแล้วleetonghereจะเป็นผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ครับทุกคน เล่นตามกันมาได้เลยนะเด็กๆส่วนเด็กคนไหนนะครับยังไม่ทำการบ้านไปทำการบ้านก่อนนะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะบ่น มีงานอะไรงานบ้านคุณแม่คุณพ่อคุณแม่มอบหมายไว้ให้ก็ ทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยมาดูเกมสนุกกันต่อไปสนุกแบบสบายใจ ไม่มีใครกวนนะครับ พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปไหนต่อเนี่ยอ๋ออันนี้อันนึง เห็น climbing โอเค ถึงนี่แล้วทุกคนเฮ้ยจะถึงค่าย4แล้วเป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ตอนนี้วิ่งหนืดมาก โอ้โหวิ่งหนืดมาก เราตั้งใจจะไปถึงเส้นชัยได้นะครับทุกคน พลังเหลือแค่10บ้าบอนะจอจี้ แล้วดูทางมันสิ หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วมา เดี๋ยวนะ โอ้โห ไปไปใครมาทำทางไว้เนี่ยเก่งจริง เฮ้ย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 ระวังระวังหล่น โอ้โห หลอกตาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวนะต้องค่อยใจเย็นนะเนี่ย เดี๋ยวปีนลงหรือปีนขึ้นเนี่ย งงไปหมดแล้ว ถึงนี้แล้วโอเค กระดึบกระดึบก่อนโหช่วงนี้ ตอนนี้แบบว่าโอ้โหมีปีนตามมาด้วย พี่เป็นใครครับสุดยอดไปเลย ไปเลยครับนำหน้าไปก่อนเลยพี่ เราจะได้ไม่บังกัน โอ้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  อันตรายอันตราย กระดึบกระดึบก่อน โอเค ไปต่อโอ้โห ลำบากใจจริง ว้าว จะถึงแล้วอีกนิดเดียวไม่นานเท่าไหร่ อะไรกันเนี่ย นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยว อะไรสิ โอ้โห ต้องปีนอย่างนี้เหรอเนี่ย ไปเรื่อยๆโอเค เราต้องไปถึงค่ายสีให้ได้ เรียกว่าไปตายระดับหน้าครับตอนนี้ เลือดเหลือแค่10ถ้าเป็นคนนี่คือ สภาพมาได้ยังไงเนี่ย หลุดมาได้ยังไง ทนมาได้ยังไง ว้าว ครับตอนนี้พี่ก็ไปอีกนู่นแล้วทุกคน รอด้วย ไปเร็วไม่ได้ตอนนี้ วิ่งอืดเลยตอนนี้ เพราะว่า เดี๋ยวนะไปนี้อึ๊บโอเค เหมือนคนบาดเจ็บตอนนี้ โอ้พี่เขาปีนอย่างกับลิง ไปได้ไหมเนี่ย ปีนยังไงเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะลวงตาเราไหม ค่อยๆไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค อะไรเนี่ย เดี๋ยว สะพานมันถูกยึดด้วยอะไรเนี่ยสาว มัดกันด้วยเชือกงี้เหรอ อ๋ออาจจะถึงแล้วค่ายสี่ ว้าว นายอยู่ข้างในไม่ไกล อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโห หน้าผา โห เดี๋ยวนะเราไปผิดทางวะเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่แน่ใจว่ามาผิดทางหรือเปล่า ทางนี้ขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้ดูเหมือนจะขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องทางนี้แหละ แม่ ทางแต่ละจุดนี้ก็ดีเหลือเกิน แคบสุดใจ Camp Zone Storage is no longer โอ้โห ยังไงดีเนี่ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้โห ใช่เหรอ ไม่มั่นใจทางนี้โอเคถูกต้อง นานไงเจอแล้วในที่สุดเรามาถึงค่ายสี่แล้วครับทุกคน อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย แค่นี้เลยเหรอ ค่ายสี่มีแค่นี้เหรอ ไม่มีเติมเลือดเหรอ โอ้ยแย่แล้ว มีแค่นี้ งานเข้า โอ้ศูนย์เลยน้ำ ปึ๊บ100โอเค ไปต่อได้ไหม ได้แค่นี้เหรอ โอ้โห เราต้องไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นอ่ะงั้นเราปักหมุดกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบแคมป์4จนได้ไม่น่าเชื่อเลือดเหลือแค่10บ้าบอแล้วนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็เหมือนเดิมเลย Subscribe ด้วยนะครับ YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page Awake Game รวมถึง TikTok ด้วยนะแล้วก็เด็กดีก็อย่านอนดึกเกินไปนะครับใครที่ดูกลางคืนก็รีบไปนอนได้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับแคมป์5ว่ากันจะรอดไหม เอาใจช่วยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ